เพชรยนต์สวัสดีครับวันนี้นะฮะพบกับผมนะครับก๊อฟเพชรยนต์นะฮะวันนี้ ก๊อฟจะพามาพบกับรถกระบะยอดนิยมนะฮะอีกหนึ่งคันนะฮะนั่นก็คือนะครับ ISUZU D-MAX นะฮะ 2.5S Spec Cab คันนี้นะฮะ สีขาวเป็นที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะฮะวันนี้เจอกับก๊อฟขอบอกเลยว่า พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายนะฮะนะครับเรามาดูก่อนสิ่งที่ได้ไปนะกับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้นะฮะ สำหรับเจ้า D-Max คันนี้นะฮะขอบอกเลยหนึ่งนะฮะที่จะได้ไปเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้อีซูสีแดงตรงนี้นะ ทางบริษัทเพชรยนต์นะฮะเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะทำไงดูดีมีสไตล์ขึ้นนะฮะนะครับสำหรับเจ้าอีซูคันนี้นะฮะทางบริษัทเพชรยนต์ของเราได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยทำให้ดูดีขึ้นนะฮะตรงนี้นะฮะภายนอกที่เป็นสีขาวนะครับภายนอกที่เป็นสีขาวนะซึ่งเป็นสีที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นสีที่ยอดนิยมอยู่แล้วมาดู ด้านข้างกันหน่อยมาดูด้านข้างกันหน่อยฮะ ด้านข้างนะครับ โปรโมชั่นนะฮะชิ้นที่2เลยที่ทางบริษัทเพชรยนต์มอบให้นะฮะตรงนี้นะฮะล้อแม็ก TE 37หยอดแดงขอบ18พร้อมกับยางใหม่นะยาง soft ตัวนี้นะฮะ เอามาให้เลยครับจับคู่กันมาหล่อๆจับคู่กันมาหล่อๆเลยนะฮะตรงนี้นะฮะลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนแม็กเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเสียตังค์เลยนะฮะ ทางเพชรยนต์ได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเขาบอกเลยว่าคุ้มแสนคุ้มยังไม่หมดแค่นี้ครับยังไม่หมดแค่นี้นะฮะคำว่า Space Cab ตรงนี้นะฮะปกติจะเป็นสติกเกอร์นะฮะปกติจะเป็นสติกเกอร์เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับเป็นไงครับดูดีขึ้นมาไหมฮะสีแดงตัดกับสีขาวโดดเด่นขึ้นมานะครับโดดเด่นขึ้นมาเลยทำให้รถดูโดดเด่นขึ้นมามากนะครับมือจับตรงนี้นะฮะยังเป็นเดิมๆอยู่ก็คือสีดำซึ่งมันโอเคเรามองว่ามันตัดกันกับรถอยู่แล้วนะครับซึ่งมันแบบสวยงามมากสวยงามมากนะฮะมาดูด้านท้ายกันก่อนด้านท้ายกันก่อนตรงนี้นะฮะผมบอกเลยเห็นไหมฮะจัดทรงให้เรียบร้อย ล้อไม่ล้นนะครับล้อไม่ล้นนะฮะล้อไม่ล้นนะฮะด้านหลังจัดทรงมาให้อย่างสวยงามนะครับแม็กไลเนอร์นะครับตรงนี้แม็กไลเนอร์มีมาให้ครบนะครับแม็กไลเนอร์มีมาให้ครบนะฮะตรงนี้นะฮะ ด้านท้ายนะฮะมาดูกันครับว่ามีอะไรนะครับไฟเบรกยังเป็นไฟเบรกเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับยังเป็นไฟเบรกเดิมๆจากโรงงานก็สวยอยู่แล้วนะครับก็สวยอยู่แล้วนะฮะไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่ามีอะไรนะฮะมีอะไรเพราะเพชรยนต์บอกแล้วว่าโปรจริงไม่หยุดให้แค่นี้แน่นอนครับตามมาดูครับสำหรับภายในคันนี้นะครับเป็นโทนดำโอ้โหดุดันมากภายนอกสีขาวภายในสีดำครับภายนอกสีขาวภายในสีดำคันนี้เขาบอกเลยโอ้โหสวยงามมากๆดำได้ลงตัวมากๆนะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับปกติแล้วนะครับ 2.5S จะเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้าลูกค้าบอกโอ้อยากได้เบาะหนังเพชรยนต์จัดให้เลยครับเพชรยนต์จัดให้นะครับตรงนี้นะฮะได้เบาะหนังไปอีกนะครับเดินด้ายเขียวเลมอน เดินด้ายเขียวเลมอนฮะสวยสวยไหมครับโอ้โหผมว่าสวยมากนะ เบาะหนังด้ายเขียวเลมอนแล้วตรงนี้นะนั่งกระชับมากนะครับพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่ยังเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่นะฮะตรงนี้นะฮะเป็นพวงมาลัย3ก้านซึ่งจับกระชับมือมากจับกระชับมือเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะตรงนี้นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed อยู่ตรงนี้นะครับแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะครับวิทยุซีดีเดิมๆจากโรงงานเห็นภายในไหมครับภายในสีดำซึ่งโหดูดุดันมากดูดุดันมากแล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่ถือว่าสวยนะครับเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับภายในคันนี้ ISUZU ตรงนี้ให้แอร์แบ็กถุงหรือว่าถุงลมนิรภัยมาถึง2ลูกมาถึง2ลูกเลยนะฮะด้านหน้านะครับก็คือฝั่งพวงมาลัยตรงนี้แล้วก็ฝั่งด้านคนขับด้านซ้ายนะครับตรงนี้นะในส่วนของกระจกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะฮะกระจกควบคุมไฟฟ้า central lock มีมาให้นะครับ central lock มีมาให้ครบเลยความสะดวกสบายยังจัดให้เต็มอยู่นะครับยังจัดให้เต็มอยู่เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเราไปดูห้องเครื่องกันว่าจะสวยสดงดงามกันไหมนะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับนะครับสำหรับห้องเครื่องนะฮะคันนี้นะฮะขอบอกเลยว่าสวยงามมากสวยงามมากครับตรงนี้นะฮะเจ้า D-Max คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล4สูบนะครับ 2,500 ซีซีดีเซล4สูบ 2,500 ซีซีมาพร้อมนะฮะกับเทอร์โบมาพร้อมกับเทอร์โบตัวนี้นะฮะขอบอกเลย ขุมพละกำลังเหลือๆขุมพละกำลังเหลือๆเลยนะครับคันนี้โอ้โหนะครับห้องเครื่องแห้งหมดทุกอย่างนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยรอย mark ต่างๆของห้องเครื่องยังอยู่ครบนะครับรอย mark ต่างๆของห้องเครื่องยังอยู่ครบเลยนะครับหรือว่าเป็นคานหน้าก็ยังสวยสดงดงามอยู่ไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับด้านข้างแก้มซ้ายแก้มขวานะฮะยังเดิมอยู่นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับจุดเม็ดอาร์คต่างๆหรือว่าสติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบหมดนะเพจไม่มีการขยับนะฮะเพจถือว่าคันนี้นะฮะเป็นรถที่สวยมากไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนเลยคันนี้นะฮะสวยจริงๆนะครับทั้งภายนอกแล้วภายในห้องเครื่องก็ยังสดแล้วก็สะอาดอยู่นะครับตรงนี้นะฮะ ครับเอายัง นะครับสำหรับ ISUZU D-MAX นะครับ 2.5S นะฮะสเปคแคปคันนี้ปี 2014 นะครับปกตินะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคานะครับ 425,000 บาท 425,000 บาทครับ ขอบอกเลยเจอกับก๊อฟเพชรยนต์ราคานี้ไม่ขายแน่นอนไม่ขายครับต่อสุดท้ายลดกันให้จังๆไปเลยนะฮะคันนี้จาก YouTube ของก๊อฟเพชรยนต์นะฮะตรงนี้ให้ส่วนลดไปเลยนะครับให้ส่วนลดไปเลย 95,000 บาท ลดไปถึง 30,000 บาท ลดไปถึง 30,000 บาท โปรโมชั่นดีๆ อัดให้จัดให้จัดหนักจัดเต็มนะฮะตรงนี้นะฮะขอบอกเลยกับเจ้า D-Max ISUZU Space Cab 2.5S คันนี้นะฮะปี 2014 ลดให้กันแบบโอ้โหของแถมให้จุใจ ของแถมให้จุใจนะครับ ใครที่มองหารถอยู่นะครับ สามารถติดต่อก๊อฟได้ที่เบอร์นะครับ 062 916 6017 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ที่เบอร์ 062 916 6017 นะครับ หรือว่าจะมาที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะฮะที่นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 นี่คือสำนักงานใหญ่สาขา 2 นะครับ เลยเยื้องๆซอยเสรีไทย 95 ไปติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ ติดกับถนนใหญ่อยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ตรงนี้นะถือว่าถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรมาหาก๊อฟได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 062 916 6017 นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก๊อฟขอตัวไปก่อนนะฮะขอตัวไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ลดให้แบบหนักหนักจัดหนักจัดเต็มต้องเพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ